สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ใจดีหนูเป็นเด็กจากบ้านเด็กอ่อนเสือลายมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมวันนี้หนูจะพาผู้ใหญ่ใจดีไปทำความรู้จักกับบ้านเด็กอ่อนเสือลายกันนะครับบ้านเด็กอ่อนเสือลายเป็นบ้านที่อบอุ่นหนูอยู่ที่นี่มีความสุขมากๆเลยครับที่นี่มีน้องๆห้องเด็กอ่อนที่น่ารักห้องเด็กกลางและห้องเด็กโตนะครับหนูและเพื่อนๆมีความสุขและสนุกกับการทำกิจกรรมมากๆเลยครับหากผู้ใหญ่ใจดีมีเวลาว่างมาหาหนูได้นะครับหนูและเพื่อนๆอยู่ที่บ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ